สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่กดติดตาม กันอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับที่ รับชมคลิปวิดีโอประกาศขายรถบรรทุกชนิดต่างๆกันอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอแจ้งให้คุณลูกค้าได้ทราบนะครับ หรือท่านอื่นๆที่เพิ่งจะเลื่อน คลิปวิดีโอมาพบเห็นเจอกันครั้งแรกนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีกันอยู่แต่รถบรรทุก6ล้อดัมที่ต่อใหม่นะครับอย่างเดียวเลยนะครับเป็นรถมือสองนะครับ รถมือสองที่นำเอามาต่อดัมใหม่บิ้วใหม่ทั้งคันนะครับ คุณลูกค้าได้รับรถไปใช้ก็เหมือนได้รถใหม่ไปเลยนะครับ บางคันราคาอาจจะดูเหมือนจะแรงไปนะครับแต่แจ้งให้คุณลูกค้าทราบนะครับเพราะเป็นรถปีใหม่นะครับ ปีใหม่นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันนะครับสนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือจะแอดไลน์เข้ามาก็มี QR code โชว์อยู่ด้านหน้าจอนะครับคุณลูกค้าสามารถสแกนทักทายแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ จะสอบถาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ หรือรายละเอียดทั้งหมดนะครับก็สอบถามได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อยากทราบนะครับว่าทุกๆท่านนั้นชมกันอยู่ที่ จังหวัดประเทศอะไรมั่งนะครับก็มีบางท่านก็มีลูกค้าก็มีต่างประเทศก็มีนะครับมีแอดไลน์เข้ามาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ท่านอยู่ต่างประเทศแล้วก็สามารถส่งเสียงให้ท่านได้ยินแล้วก็สามารถเป็นเพื่อนคลายเหงาให้ท่านได้นะครับก็ด้วยความยินดีนะครับ บางท่านก็แอดไลน์มานะครับบอกว่าอยู่ประเทศโน้นประเทศนี้นะครับถ้าเกิดว่า ได้ยินเสียงคนไทยที่ส่งเสียงไปถึงกันได้นะครับก็จะ เพลิดเพลินในการทำงานก็ต้องขอแสดงความดีใจไว้ตรงจุดนี้นะครับที่เสียงของกระผมนั้นสามารถไปเป็นเพื่อน คลายเหงาให้ท่านได้นะครับก็ด้วยความยินดีนะครับไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรนะครับ เพราะ ช่องทางของ YouTube นั้นสามารถรับชมกันได้แบบทั่วโลกนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามกันอยู่นะครับ คลิปนี้ก็มีกันอยู่หลายคันนะครับส่วนเรื่องราคาก็จะแจ้งไว้ที่หน้าจอเกือบจะทั้งหมดทุกคันนะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากจะได้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็แอดไลน์ทักทายเข้ามาได้นะครับ มีอยู่หลายรายการนะครับ ถ้าจะประกาศเป็นเสียงออกไป เกี่ยวกับเรื่องราคานะครับประเดี๋ยวจะมีการผิดพลาดกันนะครับเพราะหน้าจอก็จะมีโชว์ราคากันอยู่เกือบทุกรายการนะครับ ส่วนราคาทุกๆคันก็ต่อรองได้นะครับ จะซื้อแบบสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ถ้าอยากจะได้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็แอดไลน์เข้ามานะครับ QR Code ก็จะโชว์อยู่ด้านหน้าจอนะครับ คุณลูกค้าสามารถสแกน ทักทายแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ซึ่งในการพูดคุยนั้นก็จะสามารถเห็นภาพได้เลยก็คือคุณลูกค้าก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ อยู่ต่างประเทศก็โทรไลน์กันได้นะครับ ก็เคยมีลูกค้าจากหลาย ๆ ประเทศนะครับ โทรไลน์เข้ามาซึ่งคนไทยที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับ แอดไลน์แล้วก็โทรเข้ามานะครับ ก็ด้วยความยินดีนะครับ หรือพี่น้องที่อยู่ในเขตประเทศไทยนะครับ รับชมอยู่จังหวัดตำบลแห่งหนไหนนะครับ ก็ คอมเมนต์เข้ามา บอกเล่า 90 กันบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับ จะได้ ทราบนะครับว่าท่านนั้นได้ชมวิดีโอกันอยู่ที่ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับ ภาคไหนนะครับ ก็ ด้วยความยินดีนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดไฟแนนซ์หรือเรื่องราคาโดยรวม หลายๆอย่างนะครับ ก็โทรสอบถามกันได้นะครับ ส่วนเรื่องราคาในคลิปนี้ก็จะมีคำตอบอยู่ที่ รูปภาพทั้งหมดนะครับเพราะได้ใส่ราคาลงไปทุกๆรายการเลยนะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องราคาว่าจะต่อรองได้ประมาณเท่าไหร่ก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่โทรตรงเข้ามาก็โทร 0879481821 นะครับ เบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์ไลน์นะครับ หรือที่อีกเบอร์นึงก็โทร 0926670899 นะครับ คุณลูกค้าก็สามารถโทรได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดผู้ประกาศนั้นไม่หลับนะครับ ก็จะรับอยู่ตลอดนะครับ ในยามค่ำคืนที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 นี้ผู้ประกาศก็อาจจะหลับก็ต้องขอโทษทุกๆท่านไว้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะเวลา ที่ต่างประเทศกับเวลาที่ในประเทศไทยเราจะไม่ตรงกันนะครับ ถ้าเกิดโทรมาแล้วไม่มีคนรับก็แสดงว่าหลับแน่นอนนะครับ ก็ต้องขอโทษทุกๆท่านไว้ณที่นี้นะครับ ตัวนี้ก็ต่อใหม่นะครับ ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้เยอะอยู่นะครับ รวมรายละเอียดทั้งหมดในนี้ก็ใช้เงินดาวน์ประมาณแสนกว่าบาทก็น่าจะได้ทุกชิ้นงานนะครับ ไม่เกิน 200,000 บาทนะครับ ตัวยอดจัดไฟแนนซ์ก็จะได้อยู่ประมาณ เท่าไหร่คุณลูกค้าก็คิดออกนะครับ ใช้เงินดาวน์ก็ประมาณวงเงินไม่เกิน 200,000 บาท ก็จะได้ไปทุกๆชิ้นงานนะครับ ส่วนเรื่องจัดไฟแนนซ์ก็จะมีอยู่หลายๆบริษัทนะครับที่ จะจัดให้คุณลูกค้านะครับ คุณลูกค้าท่านหนึ่งท่านใดนะครับ อยากจะทราบว่า ตัวของท่านเองนั้นสามารถจะจัดไฟแนนซ์ได้ไหมครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียด พื้นฐานเบื้องต้นกันก่อนได้นะครับ ก็ด้วยความยินดีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามารถจะเช็คเครดิตพื้นฐานเบื้องต้นให้คุณลูกค้าก่อนได้นะครับ ว่าคุณลูกค้าจะจัดได้หรือไม่ได้นะครับ ก็แอดไลน์เข้ามานะครับ ก็มีหลายๆทางออกให้คุณลูกค้านะครับ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้รถไปใช้งานจริงๆ ก็มีหลายไฟแนนซ์หลายบริษัทนะครับ ก็จะมีทางออกให้คุณลูกค้าให้ ประสบความสำเร็จให้จงได้นะครับ ก็ทักทายแอดไลน์เข้ามาก็แล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องวงเงินดาวน์ก็จะต้องใช้อยู่ประมาณแสนกว่าบาทถึง 200,000 นะครับ ก็จะ การันตีว่าน่าจะได้รถไปใช้เกือบจะทุกคันนะครับ ไม่น่าพลาดนะครับ ถ้าคุณลูกค้าเครดิตไม่ ต่ำจนเกินไปนะครับ ก็จะได้ทุกชิ้นงานนะครับ ก็ถ้ายังไงก็คลิปนี้ยังไม่ถูกใจก็ ฝากคุณลูกค้า กดติดตามไว้นะครับ หรือคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถพ่วงอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องแจ้งให้คุณลูกค้าทราบว่า ไม่มีรถพ่วงหรือรถ10ล้อเข้ามาปนนะครับ ก็จะมีกันอยู่แต่รถ6ล้อดำนะครับ รถบรรทุกแบบขนาดใหญ่จะไม่มีเข้ามาปนในคลิปนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ทำการสับสนกันนะครับ ก็จะมีกันอยู่แต่ รถ6ล้อดำนะครับ คลิปต่อๆไปก็น่าจะเป็นรถพ่วงรถ10ล้ออะไรประมาณนี้นะครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีกันอยู่หลากหลายนะครับ ส่วนเรื่องราคาก็จะแปะไว้ที่หน้าจอทั้งหมดทุกรายการนะครับ สนใจจะซื้อแบบสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ทักทายเข้ามาได้นะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลๆต่างจังหวัดนะครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าตกลงซื้อขายแล้วไม่ต้องวิตกนะครับ มีทีมงานรถรับจ้างที่ไว้ใจได้นะครับ จัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ รอรับที่บ้านได้เลยนะครับ นี่เลยครับมีทีมงานรถรับจ้างนะครับ จัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ สนใจก็โทรทักทายเข้ามานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่ต่อใหม่เกือบจะทุกคันนะครับ รับไปก็ไม่ต้องซ่อมนะครับ ไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็โทรกันมาได้นะครับ ส่วนเรื่องราคาก็จะมีแปะไว้ให้ที่รูปภาพทั้งหมด ทุกคันนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการสับสนว่าคันไหนคือคันไหนนะครับ ราคาเท่าไรของคันไหนนะครับ ผู้ประกาศก็จะไม่ ประกาศแทรกซ้อนไปเรื่องเกี่ยวกับราคานะครับ เพื่อไม่ให้มีการสับสนนะครับ เพราะราคาจะแปะอยู่ที่รูปภาพแต่ละคันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาบ้างนะครับของช่องทางของ YouTube นะครับก็สามารถ พูดคุยกันได้นะครับว่าท่านรับชมอยู่ จังหวัดอะไรนะครับแล้วการนำเสนอนะครับจะให้อยากจะชมเป็นแบบวิดีโอหรือแบบภาพนิ่งนะครับ ก็สามารถแนะนำกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ วิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีทุกๆท่านไว้ณตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็น่าจะเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่ๆที่เป็นรถพ่วงรถ10ล้อนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับ